วันอาทิตย์นี้จะมีงาน ใหญ่นะฮะงานบุญนะครับงานแสดงผลงานพุทธศิลป์สมโภช250 ปีวัดสุทธิวรารามนะครับก็จะเป็นพิธีสมโภช
ค่ะ
อาราม 250 ปีวัดสุทธิวรารามก็จะเริ่มต้นตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคมนี้ไปจนถึงวันที่ 1 มกราคมนะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นประเทศที่มีความรุ่งเรืองทางมรดกวัฒนธรรมในลำดับต้นๆของโลกนะฮะคุณกนนัทเวลาใครมาเที่ยวหรือว่าใครมาชม
ค่ะ
วัดวาอารามของเราเนี่ย เหมือนได้มาเที่ยวแล้วก็ได้มาแสวงบุญแล้วก็ได้มาทำบุญด้วยนะฮะเวลาคุณไปวัดทีหนึ่งคุณจะเห็นงานศิลปะจิตรกรรมมากมายไม่ว่าจะเป็นงานฝาผนัง
ค่ะ
ศิลปกรรมประติมากรรมต่างๆเนี่ยดูแล้วตื่นตาตื่นใจและมีประวัติความเป็นมาอย่างมากมายทุกวัดนะฮะโดยเฉพาะวัดแห่งนี้วัดสุทธิวรารามนะครับศิลปะเหล่านี้อยู่ในวัดครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือภาครัฐเนี่ยโดยกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ยเขารับผิดชอบเรื่องนี้แล้วก็เขาต้องการที่จะส่งเสริมให้เกิดการสร้างสรรค์งานศิลปะเป็นเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมนะครับอนุรักษ์แล้วก็สร้างสรรค์คุณค่า ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเป็นแลนด์มาร์คครับสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยศิลปะวัฒนธรรมอยู่ในพื้นที่เราต้องสร้าง story สร้างเรื่องราวดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาและให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้ อาจจะมีการจัดเรื่องของตลาดนัดชุมชนจะเห็นว่าไปวัดเดี๋ยวนี้เราจะมีตลาดในวัด
ค่ะใช่ใช่
ตลาดน้องตลาดน้ำเปิดให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
ทำการค้าการขายแล้วคนไปวัดเนี่ย อิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจอิ่มทุกอย่างนะครับอันนี้ครบวงจรเลยเราจะเห็นเรื่องของการพัฒนาวัดเนี่ยในรูปแบบนี้กันเยอะนะครับแล้วก็ในวันอาทิตย์นี้ครับ26 ธันวาคมที่วัดสุทธิวรารามเขตสาทรกรุงเทพฮะกระทรวงวัฒนธรรมสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวัดสุทธิวรารามและขัวศิลป์จังหวัดเชียงรายครับเขาจะมีการเปิดนิทรรศการพุทธศิลปกรรมร่วมสมัยเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบ 250 ปีวัดสุทธิวรารามเขตสาทรกรุงเทพนะครับก็จะมีผลงานพุทธศิลป์มากมายครับที่จะมาจัดแสดงให้กับพี่น้องประชาชนครับโดยนิทรรศการพุทธศิลป์สมโภช 250 ปีวัดสุทธิวรารามจะมีไปถึงวันที่ 1 มกราคมนะฮะยาวไปถึงปีใหม่หลังจากนั้นงานต่างๆเนี่ยจะถูกไปติดตั้งถาวรในพระอุโบสถวัดสุทธิวรารามเขตสาทรกรุงเทพเพื่อให้ประชาชนนักท่องเที่ยวได้ชื่นชมกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ในงานสมโภชนี้ครับยังมีการแสดงงานวัดย้อนยุควัฒนธรรม4ภาคการจำหน่ายสินค้าชุมชนแล้วก็สตรีทฟู้ดย่านถนนเจริญกรุงนะครับแหมอิ่มบุญอิ่มใจอิ่มท้องแล้วก็ทุกท่านก็จะด้วย
ค่ะ
แล้วก็มีมาตรการนะครับเรื่องของโควิด -19 ด้วยอันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ